เดี๋ยววันนี้ไปดูฟุตบอลที่พาฉายโอ้โหวันนี้คือแบบ ทรหดอดทนตื่นตั้งแต่8 โมง <laughs> สำหรับเราคือ8 โมง8 โมงมันก็เช้าอะเนาะเพราะว่านอนดึกแล้วที่ เราก็ยังไม่ชินเท่าไหร่อะเวลาที่นี่อะ ก็เริ่มจะชินแล้วแหละเพราะว่ามา Nokeang มาได้เดือนหนึ่งกับฉายก็เริ่มจะโอเคเริ่มจะชินแล้วแล้วทีนี้ก็แบบ ตื่น8 โมงก็ขับรถออกจากที่นี่9 โมงเข้ากรุงเทพโอ้ โอ้ ไม่ฝนตกหนักเลยวันนี้ ไหนไปไหนไปไหน พุสกาวี ชิน บางกอก จะไปบางกอกฉลอง ฉลองวันเกิดพ่อใหญ่วันนี้ เต็ม23แล้วก็ฉายจะพาพ่อไปฉลองวันเกิดโดยการไปดูฟุตบอลทีมอะไรนะฉาย ฟุตบอลนะทีมอะไร ฮะ ฉาย
Han hører ikke, han
อ๋อ เก็บแล้วก็ไปหาเพื่อน เพื่อนมีร้านตัดแว่นแว่นตา ทั้งแว่นสายตาแว่นกันแดดอะไรเงี้ยก็แบบไหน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 ได้ลูกค้าแต่เช้าเลยได้ลูกค้าแต่เช้าเลย ได้ลูกค้าแต่เช้าเลย ฮะ จังว่าจังสายสั่งเมียงนั่น
สวัสดีครับ
ก่อนเอาลูกสาวเธอนั่น ฮะ
สวยจังเลย
ไปใส่เด็กหน่อย
บ่ได้มา
เหรอ
ยังบ่ได้มาอยู่บ้าน
โอเคเดี๋ยวก็ให้มาสวยไหมล่ะไอฟินพะปะ
Ja.
ฮะ
สวยสวยเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเตรียม
งั้นจ่ายเองเด้อ ถ้าจะเอาตัวอื่นจ่ายเองนะ
ไม่ไม่ไม่
เอง แป๊บเดียวเองเสร็จแล้วเปลี่ยนขาแล้วก็ ล้างหน้าจอให้เราก็ไม่รู้หรอกมันคือยังไง โอ้โห
สวยนะ
สวยอยู่สวยอยู่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แป๊บเดียว
เอาข้างล่างนี่เด้อหน้าผากฉีกนะ
โอ้ยค้างกันหลายโพด <laughs> หลายสั่นโพด โอ้อยู่ก็มีแต่บอกหยอกผัวตลอดเด้ ก็บอกหายเลย หัวเราะป้าป๋าอะไรลูก ของคุณปู่เสร็จแล้วของคุณปู่เสร็จแล้ว ของป้าป๋า ตัดแว่น อันนี้ก็ ของป้าป๋าได้มาแล้วก็จะเปลี่ยนขา
Mamma Andreas har grått hår.
เนี่ย ปวดหัวอย่างแรง ถ่ายเอามันดาสโมซีโมฟิล์ม
อันนี้ดีขึ้นไหมถาม
เอเบดระ
Det blir litt bedre. Nå ser jeg sekstallet.
เหมือนเดิม
ดีขึ้นนิดนึง ดีขึ้นนิดนึง
Easy.
นิดนึง
Der var det blir det
ดีขึ้นเยอะ
Ja, nå ser jeg det helt klart.
อันนี้ดีดีมากไง
Kan jeg også teste om jeg ser det?
อย่าเดี๋ยวค่อยลอง
Ja, det er 5 og 6 som er litt vanskelig, ja. 3, 7, 4, 6, 2, 8, 5.
อันนี้แกบอกไม่ชัด
ไม่ช้า
ไม่ชัดเท่าไหร่
Damn. Bella Mario.
ดีขึ้นหรือแย่ลง
Bedre eller dårligere?
Ja, der ser jeg bedre.
Yes!
Litt ดีขึ้นนิดนึง
นิดนึง
ดีขึ้นอยู่
มีภาพซ้อนไหมมีเงา
Får du to som ser du eller får du to altså to eller får du
Ikke si 3-1.
helt, ser du helt klart eller?
Nei, jeg ser helt altså den linje 4 ser jeg helt klart nå. Og jeg ser linje 5 òg.
ได้นะ
ได้อยู่
ได้อยู่
อันนี้
Ja, nå ser jeg jo alle.
ดีไหม
ดีเครื่องมือหากินของเขา
อันนี้
ไม่เหมือนเราเรามีตะหลิว
7264793
โอเค
3876261. Jeg ser det nederst òg.
โอเคให้ลองเดินดี ไหม
Men du går, gå nu, begynn å gå,
ลองมอง ไกลลองมองข้างนอก
og så se om jeg er fortsatt fin.
Så kommer sånn der.
<laughs> Hæ?
Hei, Andreas.
Nei, ikke!
<laughs> Hæ? Så er det godt.
Nei, men her ser jeg jo veldig klart.
Hæ?
ดีไหมกับตา
Er du sikker?
มองหน้ากับตาเปล่าต่างกันไหม
Ja.
Er det forskjell?
Jeg ser Ja.
3 3.
Hva som er forskjell?
Det er litt mer uklart, men med de der var det jo bedre.
Men den der var ser det bra. Ser det fint.
Mm.
Jeg fortsatt er fin. สวยไหม
Mm. Ja.
สวยไหม
สวยไหม
Ja, สวย
สวย
ไม่ใช่สวยนะ Ikke สวย
Nei.
สวย ulike สวย
สวย
<laughs> สวย
โอเคอันนี้ดีกว่า
นะ แกมีอยู่แล้ว แต่แกอยากใส่ตลอด
อยากใส่ตลอดไม่อยากถอด
Åh, hun var ikke ta på magen, men
โอเคได้
ja, tenkte meg om.
เน้นใช้งานระยะไหนบอกได้เลย
Ja, men jeg klarer å lese det her og alt det.
ฮะ Klarer du å lese med den?
Mm.
Litt nærmere. Prøv. <laughs> Kok.
Der er det jo klart. Her er det klart.
Ja. Du tar det når du leser og ser på
Ja.
skjermen og sånn.
Ja, for
ต้องการใกล้หรือไกลขยับเข้าดีกว่าหรือออกดีกว่าอยากได้แบบ
Hva som er uklar?
8, 5, 3, 7,
Der, nå er det uklart.
9, 3, 6, 2, 4.
ถ้า ขยับมา นะ
Der er alt klart.
อันนี้ดี ถ้าขยับมาอีกหน่อยก็บอก
Knasejordet.
ไม่ชัด
ถ้างั้นเน้นไกลไหมเน้นทำงานไกลไหมเน้นมองไกลไหม
Hvordan du bruker det når du er på jobb?
Da bruker jeg de der.
Nei, hvis du vil bruke den hele, for eksempel hele tida, eller du vil ha også som solbriller. Bruker du som lang eller fort eller nær?
Nei, altså, du kan si de altså
ดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเวลาเขาอ่านนั่ง ดีๆ
1, 2, 3, 4, 5, 6, ja.
Ja.
2, 9, 3,
Og så แนแดชแนแดช
Nei, han må
293
293 63952 374 6285 7264783.
Nei, det var 9. Du kan ikke gå frem og se.
Ja, jeg har
Nå,
Ja, ok.
nei, men nå ser du jo tallene der.
Ja, jeg tok den nederst.
เอาตัวเอง ล่ะ
Jeg tok ikke nederst.
Jeg gidder ikke å ta det.
ตัวเองล่ะ เอาไป
Jeg klarte ikke.
ฉายอ่ะจะได้ตัดแว่นอยู่ แล้วดูแล้วน่ะ
Jeg klarte jo det.
ไหน
293 63952 374 6285
แน แดช
Du sto her. Du sto her.
7264793
Feil.
3. Nei, det er det ikke.
Andreas.
3 8 7.
ไป
ได้ แป๊บนึงนะวางตาลงวาง
อยากวัดกับเขาอีก นี่คนจะได้ใส่แว่นนะคนนี้ ตัวเองไม่เห็นเครียดอะไรเลยลูก ตัวเองไม่เป็นไรหรอก ไป
Skal du ha?
อย่ามัวแต่เล่นเกมนี่แหละจะได้
Andreas har dårlig syn.
ตัดแว่น อย่าไปพูดอย่างนั้นลูก
Han klarte ikke det.
ฮะ เอาหน้าผากไปใกล้ๆ เออ
Pass det.
มองตรงนะคะ พี่สายมาทางนี้ หลังขึ้นตรงนี้เนี่ย ถ้าไปตรงนี้ลูกโอเค
Mamma har sikkert dårlig syn som Andreas.
โอเค นี่ไงของแม่สั้น
อืม
ของแม่สั้น
เดี๋ยวนี้เริ่มอ่านไม่ได้แล้วนะ อ่านได้อยู่หน่อย
ใส่ตายาว
ๆอันนี้ชัดเนาะ
Jeg så masse, masse sånn der. Sånn masse
เรียบร้อยสั้นอยู่นะแต่ไม่เยอะแต่ยาวมามากกว่า
stor, lang, kan vi si. Og så var det et
เหรอ
อ่านหนังสือไม่ชัดใช่ไหมเริ่มไม่
hus.
เริ่มอ่านไม่ชัดแล้ว
ชัด
Hva sa hun?
อ่านหนังสือเริ่มไม่ชัดแล้ว
ต้องยื่นไกลหน่อยนะ
ก็ ใช่
Er det òg nærsynt?
เริ่มสายตาเริ่มยาว
เป็น สายตายาว
Hva sa hun?
เหรอ
สายตาได
Hva sa hun, mamma?
Hva sa
ลิดลังซีลิดแต่ซอสแนนูมาดีแอนแรกเนาะคนมียิ้วจะเริ่มแบบยาว
เริ่มยาวใช่เป็นทุกคนค่ะ
เป็นทุกคนแต่เฮ็ดนุนมอลเยอะแต่ว่า
Andreas har nærsyn. Her er de to dårlige
Jeg ser bedre meldingen.
de tre med dårlige syn, mens jeg har kjempebra syn.
Jeg ser det jeg vil se.
Ja,
Jeg trenger ikke å se ting som
คนละ
พี่ฟ้า อยากได้แบบไหนอ่ะ
liksom bedre nå.
อ่ะพี่ฟ้าไปดูพี่ฟ้าไปดูเขาบอกว่า <laughs> ลองใส่ดูไหม
สรุปคือวัดสายตากันทั้งครอบครัว
มันคับไปหรือเปล่าหรือหน้าแม่ใหญ่
ลองคาดผม
ก็พี่ฟ้ายังสายตาดีส่วนฉายก็สั้นนิดๆ
ไหนดู
ส่วนแม่ Nokeang ก็ยาวนิดๆ ส่วนป้าป๋าก็
พาดขึ้นมาเหมือนโฮสเบิร์ดแหละนะเอาดูเอาใหม่ใส่ใหม่
ยังยาวเลย ก็วันนี้ก็เปย์ลูกสาวซื้อแว่นกันแดดให้เขา
เอา ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเอาใส่ดูดิ
แต่คุณมีให้ฟรี เพื่อน Nokeang ให้ฟรี
เอาใส่แล้วก็ทำเหมือนโฮสเยอะสมโฮสเบิร์ดล่ะ
แล้วทีนี้ก็ จ่ายค่าตัดแว่นให้พ่อใหญ่ ก็เอาเรื่อง
Vi ska se, fordi når du ikke har på, så tar du på som hårbriller.
อยู่แต่ว่า ขอบคุณ เพื่อนมากที่
Det er det som er normalt med solbriller.
เอาแค่ค่า วัสดุอุปกรณ์ไม่เอาค่าแรง
Ja, men pappa, se her.
เลย ถือแบบ ขอบคุณมากๆเลยแล้ว
Når han ikke har på, så har han bruker han som
แถมยัง พาไปเลี้ยงข้าวอีกหนา
hårbriller.
เนี่ยเอาใส่ดูเอาใส่ใหม่
เพื่อนตาที่ตัดแว่นอยู่เพื่อน Nokeang อ่ะเขาตัดแว่นได้ราคาที่เอาแบบถูกมากๆราคากันเองมากๆไม่
ชอบแบบนี้เหรอ
ว่าจะให้
Hvorfor skal du ha det på da?
Nokeang หรือว่าคนอื่นที่มาตัดก็คือถูกมากๆเลยก็คือตัด
Ok.
แว่นก็ประมาณ
Du skal ha den der, men
3,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท Nokeang ก็ถือว่าถูกนะตัดแว่นสายตาธรรมดา
hun bytter kanskje. โอเค พอวัดสายตาให้พ่อใหญ่เสร็จ แล้วก็ แว่นตาคุณปู่อ่ะ ขาเขาหักที่เอามาจากนอร์เวย์ขาเขาหักแล้วไป พยายามไปหากรอบหาขาหลายๆร้าน ก็ไม่มีกรอบไม่มีขาที่พัทยาหลายๆร้านเลยไม่มีกรอบก็เลยโอเคเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเลยพาฉายไปดูฟุตบอลก็เลยไปทำ ขาแว่นตากับเพื่อน ที่ อยู่กรุงเทพคูบอน27แยก22อะไรอยู่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอยู่ตั้งไกล เนี่ย เนาะพี่ฟ้าเนาะไกลไหมพี่ฟ้าพี่ฟ้าไกลไหมลูก ฮะไกลไหม Veldig veldig lang ฮะ
Mm.
Ja.
Den er populær, den her.
Ja, derfor det er masse biler. Vi vet ikke at de har plass. Hm? Ja. เอามีควาย ถามเขาว่ามีที่ไหมไม่มีก็ไม่เป็นไร <laughs> Fordi det er lang, de burde ha som parkeringsplass når det er så lang. อันนู้นห้องน้ำ
อันนี้ได้อยู่เนาะมาดาม
ได้ สวยร้านชื่ออะไรนะ ร้านชื่ออะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวหิมนาแม่อ่านเป็นก๋วยเตี๋ยวหินะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหินะ ฮะก๋วยเตี๋ยวหิมนา เดี๋ยวมาสั่งละเดี๋ยวมาละ แป๊บเดียวเนาะ
Den
เล็กพิเศษ หมู
der, ja.
อุ้ยหอมด้วยหอมด้วย นั่งกับพื้นก็จะลำบากชาวต่างชาติหน่อยเพราะเขา ตัวเขาไม่ค่อยอ่อนก็จะเจ็บ ขา คนเยอะอ่ะ เนี่ยแม่ว่าจะซื้อไปนอร์เวย์อยู่เนี่ยขันแม่เนี่ยแม่ว่าจะซื้อไปนอร์เวย์อยู่เนี่ยอร่อยไหมชาย
เออ
ค่ะ โอ้ ว้าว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  อร่อย เอ้าแม่กันนะ
โต๊ะนู้นมันมีพัดลมเดี๋ยวถ่ายแล้ว
เหรอ เหรอไม่เป็นไรหรอก
ไม่เปลี่ยนแล้วให้เขาเปลี่ยนแล้ว
เอาเหรอเอาพร้อมที่จะกินแล้วไง
ไม่เอาเหรอเอ๊ะย้ายแล้ว
เออพร้อมที่จะกินแล้วอะ
ถือแก้วน้ำใครมันนะถือแก้วน้ำนะ
มาขอย้ายอีกโอ้โห ย้ายมาจากตรงนู้น ย้ายมาตรงนี้ อันตรงนี้มีที่นั่งอันตรงนี้เพื่อนวะ
ดึกแล้วใช่ไหม
ฮะ เมียเบสได้
Mm.
เนี่ยกิโซ
Det er litt.
ฮะยะ ผัดกระเพรา ไปไหนก็สั่งแต่ผัดกระเพรา ฮะ
กินผัดกะเพรามั่งดีกว่า
โมโฟสมัค
ขอบคุณค่ะ
ผัดกระเพรา
ที่สั่งผัดกะเพรา
ไม่ฮะ
อ่ะ
ให้ค่ะ
เดี๋ยว
เออไม่มีไม่มี
เอาไม่ เอา
ไม่จะเอาส้มตำเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวส้มตำเดี๋ยวค่อยเอาทั้ง
ไม่เอาผัดกะเพรา
แต่หม้อไฟเราอยู่ไหนนะหม้อไฟยังไม่มา
เขาจะย้ายมาให้ สมาเกกู
มาดาม มาดามนี่
อะไร
บ้าบิน
อ๋อบ้าบินสมาเกเดนกู
Hva er det for noe?
Mm.
ขนมลูกขนมหวาน
อร่อยไหม
บ้าบินบ้าบิน
พ่อยายอร่อยไหมอร่อยไหม
ก็เลย
Halloi.
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยครับ
Jeg så under, og da ser jeg ikke det som
อะไรนะร้านอะไรฮิมนาแม่ละฮิมนา
หิมนา
<laughs> ฮิมนา
หิมนาหิมบ้านหิมบ้าน
อะไรฮิมนาแม่หลายรอบแล้วแม่ฮิมนาเนี่ย ว้าวสามหนุ่มสามหนุ่มเขาสูงกว่าตัวเองนะใช่ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันที่ไหน
รุ่นเดียวกัน
ใช้มามี
ใช่ไม่มีเกมนี้ก็ดูน้องก็ได้ลูกสีด้วยนะ
สั่งเส้น นะลูกเอาเส้นนี้นะเอาไหมให้พี่ฟ้าหน่อยไม่อิ่มนั่นน่ะนิดเดียวเอง
อันนี้แบบเหมือนนี่นะเป็นสังกะสี ไม่อิ่มไม่อิ่มรอเส้นอยู่
ตักให้ลูกหน่อยป้าเดีย
ไม่อิ่มรอเส้นอยู่ ปฏิยาเนี่ยมือชงและมือตัก
ใช่เนี่ยเอาเส้นนั้นให้ลูก
<laughs> มือดูแลหลานๆเลยเนี่ย
ขนาด
โอ้ย
พอดีตนเราให้เรานั่งชั้นเข้าโลดมาดามกุญแจรถน่ะ
พอเลย หุ่นเลยนะ คนละหุ่นเลยนะ
เหรอ ก็เดี๋ยวก็ปีเดียวกันมาเขารู้ว่าสายรุ่นน้อง
คนละหุ่น ปีเดียวกันบอปีเดียวกัน หืม
Skal jeg gi deg pose med nissen og
อะไรนะ
ยา
Jeg går og henter den.
อะไรคะ
De er her.
กุญแจรถนี้อ่ะ
โอ้ให้รีบไปลูกจะไม่ทัน
Men jeg kommer hit.
เออ
ยะ บรรยากาศดีแต่ก็ถ้าเกิดแดดแรงๆนี่คือร้อนเนาะพี่ฟ้าเนาะ เขาก็มีซุ้มพอที่นั่งนะ บรรยากาศหลังร้าน สวย มันมัวมัวมันไม่ค่อยชัดหรอกกล้องเนี้ย <laughs> เรากิเลสเราไม่ได้ว่านะแต่เราโทษกล้อง <laughs> มันเสร็จแล้ว กับข้าวไม่แพงเนาะ
ไม่แพงอร่อย
อร่อยกินได้
เห็นไหม ไม่แพง
คือแบบวันอาทิตย์ที่ออกมาแบบออกมาจากในเมืองอะเหมาะ เราไม่ต้องไปนั่งกินแอร์ตลอดแล้วออกมากินข้างนอกอ่ะ
ดูบรรยากาศ
สนับสนุนคนแถวนี้เขาก็จะแบบ มีงานทำ ก็ทีมอะไรนะที่แข่งวันนี้น่ะ
Leicester mot Tottenham.
เลสเตน
Leicester
เลสเตอร์
Mot Tottenham.
ทอตแมน
Tottenham.
ทอตแฮม เขาแข่งกันแล้วค่าตั๋วนะ วันนี้นะจ่ายค่าตั๋วไป 5,000 บาทต่อคนสองคนพ่อลูกเขาที่ไปอ่ะ10,000 บาทนะจ๊ะ เกือบ10,000 บาท9,000กว่าๆอ่ะ10,000 บาทแล้วกันแล้วทีนี้ ก็โอเคก็ไป เพื่อน Nokeang ก็ ไปส่งไอ ให้ที่ สนามราชมังคลาสถาน ไปคนเยอะเนาะฉายเนาะวันนี้เนาะ คนเยอะนะ คนประมาณหมื่นกว่าคน ความจุของสนามเขาก็ได้น่าจะประมาณ50,000คนน่ะ แล้วทีนี้พอไปปุ๊บอ้าว พอเข้าไปแล้วฝนตกเลยเหรอ พอเข้าไปแล้วฝนก็ตก แล้วก็แต่ว่าสองคนพ่อลูกเขาก็เตรียมเสื้อกันฝนไปนะเขาซื้อเสื้อกันฝนพอเข้าไปเอาฝนตก พอฝนตกแล้วทีนี้นักฟุตบอลเขาก็ออกมาซ้อมใช่ไหม เขาก็ออกมาเตะเตะวอร์มวอร์มอะไรเงี้ย
Hva da?
เออนักฟุตบอลนะเขาก็ออกมาวอร์มเนาะตัวเองเห็นได้ไหม วอร์ม warm up
Ja, det
ดิทรานน่ะเขาก็ออกมาวอร์ม warm up แล้วก็สักพักหนึ่งฝนก็ไม่หยุดตก แล้วทีนี้ด้วยความที่ฝนตกเยอะอ่ะเขาเตะฟุตบอลไปมันก็ไม่กลิ้งอ่ะ มันกลิ้งไม่ดีอ่ะ ก็เลยผ่านไปค่ะที่ดีซีอ่ะดีมดแต่สต็อปแปะอัพลิส คัม
Jeg vet ikke.
คัมเป็นก็ผ่านไปประมาณ
Kanskje en time og to.
อ่า
En time og en halvtime etterpå.
แอนผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาก็พยายามออกมาแบบมา warm up แล้วทีนี้พยายามแบบเตะเล่นๆกันอะไรเงี้ย แต่แท้ว่าฝนมันตกเยอะเขาก็เลย เตะไม่ได้ลูกฟุตบอลมันไม่กลิ้งเหมือนปกติ ที่สนามแห้งๆ ก็เลยประกาศว่าวันนี้เตะไม่ได้แล้วนะ คือแบบ อุปสรรคก็คือฝน ฟุตบอล เขาไม่กลิ้งปกติก็เลยยกเลิก การเตะไปการแข่งไปวันนี้ แต่ว่าเราก็มาลุ้นว่า จะได้เงินคืนไหมตั้ง10,000 บาทนะ แต่พ่อใหญ่บอกว่าน่าจะได้เงินคืน เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเรา และการยกเลิกก็คือแบบยกเลิกโดยที่ทางสนามเขายกเลิกทางผู้จัดเขายกเลิก เพราะว่าฝนตกเยอะ มันทำการแข่งไม่ได้เลย แล้ว มีฝรั่งเยอะไหมที่ไปดูอ่ะ
Nei, litt.
พ่อใหญ่บอกมีฝรั่งด้วย ส่วนมากก็เป็นของประเทศอังกฤษ เพราะว่าเขามาเชียร์ทีมประเทศเขา ทั้งสองทีมมาจากอังกฤษเลยใช่ไหม ทั้งสองทีมอ่ะมาจากอังกฤษ ไม่รู้ว่าทำไมค่าเข้าชมถึงแพงจัง แล้วก็ คนไทยก็เยอะอยู่นะ คือแบบ คนที่แบบเชียร์สองทีมนั่นแหละ โอเคแล้วกลับมาถึงบ้านเราก็ ประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วตอนนี้ ก็มาดูบอลทีมของบูเดอร์กลิมเตะกับอีกทีมหนึ่งที่นอร์เวย์ วันนี้คือเหนื่อยมากออกไปตั้งแต่เช้าฉายก็งอแงเนาะเพราะตัวเองเหนื่อย ประมาณ2 ทุ่มอะงอแงละ วันนี้ก็กว่าจะกลับถึงบ้านแล้วแบบโอ้โห มาให้ดูว่า Nokeang ซื้ออินทผลัม Nokeang ก็เพิ่งเคยกินอินทผลัมครั้งที่2ในชีวิตและก็กินเยอะครั้งแรกที่กินคือปีที่แล้วที่มุกดาหารคือแบบมันฝาดฝาดอะ แล้วเนี่ยก็เคยลงคลิปไปว่ากินอินทผลัมและฝาดฝาดแล้วก็มีคนทักมาไอเขียนคอมเมนต์เข้ามาว่าฝาดเพราะว่าเรากัดทางขวางเราให้กัดทางยาว Nokeang ก็ไม่รู้มาปีนี้ก็คือกัดทางยาวแล้วก็ได้ผลจริงนะมันไม่ฝาดและเจ้านี้เขาก็ไม่ฝาดแล้วก็หวานกรอบด้วยคุณปู่คุณย่าก็ไม่เคยกินอินทผลัมสดมาก่อนแต่ถ้าในนอร์เวย์เยอะนะลูกแบบโอ้โหอินทผลัมลูกแบบใหญ่ๆอ่ะแต่เขาประมาณว่า มาจากประเทศแถวแถวแขกเขาจะอบแห้งมาแล้ว อบแห้งมาแล้วไม่เคยกินสด คุณปู่คุณย่าก็ไม่เคยกินสดพ่อใหญ่ก็ไม่เคยกินสด โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เที่ยงคืนกว่าจะเที่ยงคืนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากมาคุยเรื่องการเมืองแต่แบบ ก็นะ มันเป็นความในใจอะ <laughs> แต่เราก็คงจะเก็บไว้ในใจแหละเดี๋ยวออกมาพูดก็เป็นเรื่องอีก <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนลูก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้ Nokeang ตลอดถึงแม้ว่า Nokeang จะมาไทยก็ คนติดตาม Nokeang ก็ยังเหนียวแน่นอยู่ Nokeang ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็คนที่ Nokeang ที่สัญญาจะให้ของฝากจากนอร์เวย์ มีนะคะแต่ว่าอยู่ที่บ้านมุกดาหารตอนนี้ Nokeang อยู่พัทยาแล้ว Nokeang ก็จะกลับบ้านที่มุกดาหารแล้วก็ จะส่งไปให้ทางไปรษณีย์แต่มีหลายคนที่ Nokeang อาจจะได้เจอ ที่กทม.ก็ อาจจะส่งไปก่อนแล้วค่อยไปเจอเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเราจะฟิกเวลาเจอคนที่อยากเจอเราไหมอะไรประมาณนี้คือ เราก็อยากเจอเขาเขาก็อยากเจอเราแต่ว่าเราอะ เวลาคือมันแน่นเอียดน่ะแน่นเอียดคือทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย แล้วการเดินทางในเมืองไทยคือแบบ Nokeang ไม่ค่อยคุ้นชิน Nokeang เป็นคนต่างจังหวัดพอไปอยู่ที่นอร์เวย์ที่บูเดอร์ก็ไม่ค่อยมีรถติดพอจะไปนู่นไปนี่ที่กรุงเทพก็คือต้องวางแผนแล้วก็รถติดมาก ขนาดวันนี้ไปวันอาทิตย์ที่แบบไม่ใช่วันที่ปกติโรงเรียนธรรมดาก็ยังแบบโอ้โหเข้ากรุงเทพก็แบบรถติดอ่ะขับรถต้องใช้ GPS ไม่งั้นนะ Nokeang กับพ่อใหญ่คือกับพี่ฟ้าไปด้วยก็จะหลงกันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้เหนื่อยมากเดี๋ยวจะไปอาบน้ำละ อินทผลัมอร่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าประโยชน์ของอินทผลัมอะไรมั่งนะ